กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อปัน เขาเป็นคนขยันขันแข็งรักการเลี้ยงไก่เป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็ก เขาเติบโตมากับเสียงไก่ขันทุกเช้า บ้านของเขาเลี้ยงไก่เป็นอาชีพ ปันจึงชอบดูแลไก่เป็นพิเศษ เมื่อโตขึ้น ปันตกหลุมรักหญิงสาวชื่อบัว ซึ่งเป็นลูกสาวของลุงคำ ชาวสวนผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ลุงคำเป็นคนที่รักการปลูกผักมาก เขาเชื่อว่าผักเป็นอาหารหลักที่ทุกบ้านต้องการ และการปลูกผักนั้นให้ผลเร็วกว่าการเลี้ยงสัตว์ เมื่อปันแต่งงานกับบัวและย้ายมาอยู่ที่บ้านพ่อตา ลุงคำ สังเกตเห็นว่าปันยังคงสนใจเรื่องไก่ ไม่ค่อยสนใจสวนผักมากนัก ลุงคำจึงพูดกับปันว่า ปันเอ้ยเองมาช่วยข้าปลูกผักดีกว่า ผักปลูกแค่เดือนเดียวก็เก็บขายได้ แต่เลี้ยงไก่เป็นปี กว่าจะได้กำไรเหนื่อยเปล่าๆ ปันยิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ พ่อตาครับ ผมรักการเลี้ยงไก่เหมือนที่พ่อรักการปลูกผัก ผมเชื่อว่าไก่ก็มีประโยชน์ไม่น้อยกว่าผักเหมือนกันนะครับ ลุงคำส่ายหัวพลางหัวเราะเบาๆ เดี๋ยวก็รู้ไอ้หนุ่มว่าการปลูกผักง่ายกว่าการเลี้ยงไก่ตั้งเยอะ ตั้งแต่นั้นมา ปันตั้งใจมากกับการเลี้ยงไก่ และปันก็ได้สร้างเล้าไก่หลังใหญ่ข้างๆ สวนผักของพ่อตาเขาเลี้ยงไก่หลายสิบตัว คอยให้อาหาร เช็ดทำความสะอาดเล้า และเก็บไข่ไก่ทุกเช้า ส่วนลุงคำก็ตื่นแต่เช้าออกไปดูแปลงผัก รดน้ำถอนหญ้าใส่ปุ๋ย ทุกๆวันลุงคำมักจะพูดเปรียบเทียบว่า ดูสิ ผักของข้าแค่รดน้ำทุกวัน แป๊บเดียวก็งาม ขายได้แล้วไก่ของเองเลี้ยงเป็นเดือนๆยังไม่ได้อะไรเลย ปันยิ้มไม่เถียงอะไร แต่ก้มหน้าทำงานของตนต่อไป วันหนึ่ง มีพ่อค้าจากในเมืองมาหาลุงคำ พ่อคำผมขอซื้อผักเพิ่มอีก2 เท่านะครับ ร้านอาหารต้องการเยอะขึ้น ลุงคำดีใจมาก แต่เมื่อมองไปที่แปลงผักกลับเห็นว่าผักเริ่มไม่พอขาย เพราะมีแมลงศัตรูพืชเข้าทำลาย ลุงคำพยายามใช้สารไล่แมลง แต่ก็ไม่สามารถกำจัดได้หมด ในขณะเดียวกัน ปันนำไข่ไก่ไปขายที่ตลาด และได้รับเงินกลับมาไม่น้อย ลุงคำเริ่มสงสัย ไอ้ปันมันได้เงินจากไก่ของมันยังไง ปันอธิบายว่าถึงไก่จะใช้เวลานานกว่าจะโต แต่ไข่ไก่ขายได้ทุกวันทำให้มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอครับ ลุงคำพยักหน้า แต่ก็ยังไม่แน่ใจนัก ฤดูแล้งมาถึง น้ำในคลองลดลงอย่างรวดเร็ว แปลงผักของลุงคำเริ่มแห้งเหี่ยว บางต้นตายเพราะขาดน้ำ ลุงคำกังวลใจ เพราะเขาไม่มีน้ำมากพอ จะรดผักทั้งสวน ปันเห็นเข้า จึงเสนอไอเดีย พ่อตาผมมีขี้ไก่เยอะเลยนะ มันใช้เป็นปุ๋ยช่วยรักษาความชื้นในดินได้ ผมช่วยเอาขี้ไก่มาใส่แปลงผักให้ดีไหมครับ ลุงคำลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อลองใช้ขี้ไก่เป็นปุ๋ย ปรากฏว่าผักกลับมาเขียวสดชื่นขึ้น ในขณะเดียวกัน ปันนำไข่ไก่ไปขายที่ตลาดทุกวัน และได้เงินมาไม่น้อย เขาใช้เงินนี้ช่วยพ่อตาซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่มาเพาะปลูก ลุงคำเริ่มมองลูกเขยเปลี่ยนไป ข้าคิดผิดไปเอง ไอ้ปันมันฉลาดกว่าที่ข้าคิดนะ หลังจากผ่านฤดูแล้งมาได้ ลุงคำกับปันเริ่มทำงานร่วมกันมากขึ้น ลุงคำแบ่งที่ดินบางส่วนให้ปันเลี้ยงไก่เพิ่มขึ้น และปันก็นำขี้ไก่มา ทำปุ๋ยให้สวนผักทำให้ผักโตเร็วขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้น ไม่นาน ก็มีพ่อค้าจากในเมืองมาซื้อผัก และแวะซื้อไข่ไก่ไปด้วย กลายเป็นว่าทั้งสองคนมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม วันหนึ่ง ลุงคำพูดกับปันด้วยรอยยิ้ม ข้ายอมรับแล้วล่ะ เอ็งเก่งจริง ๆ การเลี้ยงไก่กับการปลูกผักมันช่วยกันได้ดีนะ ปันหัวเราะ ใช่ครับ พ่อตา ต่อไปนี้เรามาทำให้สวนผักและเล้าไก่ของเราเติบโตไปด้วยกันเถอะ จากนั้นมา สวนผักและเล้าไก่ของพ่อตากับลูกเขย ก็กลายเป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน ทุกคนมาเรียนรู้จากพวกเขา และเห็นว่าการทำเกษตรนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สามารถทำงานร่วมกันได้ ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวเอง อย่าดูถูกงานของผู้อื่น ความร่วมมือช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าทำงานร่วมกันก็จะเกิดประโยชน์มากกว่าทำคนเดียว การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จ นิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ